สวัสดีครับกับผมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมา เปลี่ยนดินต้นชาปัตตาเวียนะครับผม จะสังเกตเห็นนะครับว่าดินที่เราปลูกไว้นานๆนะครับ ผมเขาจะติดกันแน่นนะครับ จะเป็น เหมือน ดินเหนียวแล้วนะครับ ผมจะทำให้รากเขาเดินไม่ดีนะครับ จะทำให้รากเดินไม่ดีและผลต่อมาก็คือเป็นรากเน่านะครับ เป็นรากเน่าจะทำให้ไม้ไม่เจริญเติบโตนะครับผม เพื่อนๆก็ลองเอาไปสังเกตดูนะครับ ผมไม้ที่บ้านเรานะครับ ปลูกไว้นานๆนะครับ เรารดน้ำแล้วนะครับ จาก วัสดุปลูกของเรานะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นโคลนนะครับ เปลี่ยนเป็นโคลนเป็นดินเหนียวนะครับ ผมก็ต้องมารื้อเปลี่ยนกันใหม่นะครับ ผม อันนี้ผมก็เปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ เป็นกระถาง เป็น ไอ้กระมังเล็ก ๆ นะครับ ผมยังเอาเป็นแบบชำอยู่นะครับ ยังไม่ใช่กระถางจริงนะครับ ผม แล้วก็ปลูกวัสดุปลูกใหม่นะครับ ผมที่ เป็นสูตรของผมเองนะครับ ที่เคยทำ ลงคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับ การผสมดินปลูกนะครับ ผมทำให้ยังไงให้เขาร่วนซุยนะครับ ให้เขา ระบายน้ำได้ดีนะครับ ผม ก็รากเขาก็จะเดินดีนะครับ ผมน้ำไม่ขังนะครับ รากไม่เน่านะครับ ไม้ก็จะเจริญ เติบโตได้ดีนะครับ สวยงามนะครับ ผมอันนี้ก็ พยายาม รากเขารู้สึกว่ารากเยอะอยู่นะครับ ผมก็เลย ต้องใช้ไม้หรือใช้เหมือนไม้ลูกชิ้นก็ได้นะครับ ผม ทำให้เขาแน่นนะครับทำให้เขาแน่น ๆนะครับ แล้วก็ รดน้ำนะครับรดน้ำแล้วก็เลี้ยงไว้ในที่แสงลำไรก่อนนะครับ ผมโอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ